Nguyên tạc. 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 Nguyên cái này Nó đạt rồi may Ông mai thằng đấy nó cứ bộ hình cái hình đi Ô, hai Cứ gì Bộ xe ngang đột là, là chút nhanh Mỗi môn cỡ với lại. สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิร์ตสุขสู่คนนะแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีตอนหับเขาสู่ซองเบาทรงลูกเคยละคือเกาเนาะพี่น้องเนาะสับภาพมาบานนี้ก็มาอยู่ที่เฮือนชานที่แรกเนาะทางหมู่บ้านพัซซุกเนาะโดยโดยทางเฮือนของน้องไม้หรือว่าน,น้องจ้อยแล้วก็ลุงละคือเกาเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากค่ามมือเศร้านี่ก็ เดี๋ยวออกมาให้เรียก,ออก,ยกชีส่วช่วยแน่หรือว่าเจ็ดเป็นมงอะไเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเกิดเหตุคือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะน้องจ้อยเกิดอุบัติเหตุรถล้มตั้งแต่แรงวันนี้เนาะพี่น้องเนาะเกิดเหตุน้องจ้อยก็โอ้ถือว่าแบบบกคาดคิดพี่น้องเลยเพิ่นว่นาไปตัดผมอะไรเนาะแต่ไปตัดผมเลยแบบไปรับไปผู้เดียวแหละแบแแะแบน้องจาขี่ขึ้นน้ำลังพอดีไปพ่อน้องจ้อยรถล้ม เยเห็นบ่คาดคิดแล้วก็ที่สองมาพากันนอนเผาน้องจ้อยเมื่อคืนนี่ทางลุงถวยกะเป็นไข่แม่พี่น้องเอ้ยซ่อนช่อนกันเลยเนาะถือว่านักนวุวงทางลุงถวยเป็นไข่ทางน้องจ้อยก็ลดลงเนาะพี่น้องเนาะจากอาัะไรเผาอ,าอาันใดทางเฮากับเผาน้องจ้อยเมื่อคืนแถมว่าจิบวันนอนเลยเมื่อคืนเต่าเป็ดน้นองจ้อยเป็นเจ็บแม่พี่น้องเลยเบิ่งกันนั่นแหละ เงินสภัยสกันพ้อกันย่างกันเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยมาทางบาดนี้เฮาก็สิมาอัปเดตให้แม่พี่น้องให้เบิ่งได้ชมนกันทางการทีวีเฮ็ดงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดยๆกะคือว่าคนงานเฮาก็มาบ่หลายมื้อนี้งถ้วยก็บ่ได้มาเนาะน้องจ้อยลุงล่าก็ย่างไปซีข้าวเนาะพี่น้องเนาะโดยๆว่าแม่พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นทางเฮาก็อยากฝากแม่พี่น้อง FC ทุกคนนั่นะเนาะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้เฮาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ผ่านกดเกณฑ์ YouTube ไวๆเนาะโตยๆขอบคุณขบคุณที่เกติติดตามรับชมคลิปบ่ส่งตั้งแต่ต้นจนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะพพี่น้องเนาะโดยๆก็กขอบอกขอบใจแม่ๆเอทุกคนนั่นแหละเนาะที่คอยเป็นแรงบันดาลจิตบันดาลใจให้เฮาเนาะอมานั่งเปิดภาพอยู่กองดินบ็อกลุงถ้วยทองเนาะพี่น้องเนาะ ทางลุงดวยเพิ่นก็มีข่าวดีว่านีก็พี่น้องเอ้ยมีผู้ักผู้ใหญ่เข้ามาทางช่องบ่จิตเนาะซื้อเสามาให้แล้ว่แ่นพี่น้องเอ้ยมีเสามีแมีชายเนาะทางเฮือนลุงถวยทองก็โอ้ถือว่าดีดีใจนําลุงเพิ่นเนาะสิได้เฮือนได้ซานแล้ว่นพี่น้องเอ้ยโดยป่ะแม่พี่น้องเื่อเป็นการสักษาเสียเวลาไปเบิ่งไปชมทางด้านการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลยบ่แ่นพี่น้องเอ้ยป่ะอ่ะพี่น้อง โดยโดยเปิดภาพบางบ้านนี้เกิดนี่แหละพี่น้องก็ยื้อทางกองดินบล็อกของลุงถวยทองหรือว่าเสาของลุงถวยนี่เนาะมาพี่น้องเลยโอ้ต่อเสาของลุงถวยก็ถือว่ามาถียบร้อยเนาะมีสองสี่หกเจ็ดสิบสิบสองต้นเนาะพี่น้องเนาะโดยเดินไปเดี๋ยวห้าสิบภาพี่พี่น้องอัปเดตทางเงินชานของน้องจ้อยคนละเนาะว่าเป็นแังกับขั้นตอนได้แล้วเนาะทางหมู่บ้านนี่ก็ถือว่าไว้ดีเนาะนี่จะเป็นแดงเนาะคนละทางเงินชานของน้องไม้ก็ถือว่า เดือดร้อยเนาะทางการเดินเส้นน้องไปเป็น้องน้องเขากลับลงมาทางเฮือนซานแต่เฮือนซานของน้องหมายคนแหละแล้วก็ลงมาอัปเดตไปเป็นน้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะโดยโดยฮ่าเตอรพี่เป็นกับเริ่มสีเทคานแล้วไปเป็น้องเลยมัดตั้งก่อเบ็ดชีเทคานแล้วทางด้านน้องจ่อยกันเนาะโดยก็คือว่าไว้เป็ควรเนาะโอ้โหพี่ทางฝันกับก่อเบ็ดชีเทคานเลยไปเป็นน้อง มีเสร่มคนง,งานเข้ามาอีกคนนึงเอ,งองาคงานเลย,อเลยโอ้หนุกจ่าลุยเองเลยว่างานนี่หัวหน้าจ้อยบ่ามาเลยเนาะบามาเออหน้าเจ้ยมัน,นาบามามันเป็น,นหัวห <c oughs> น้าแท้เลยมึงถือมือถือถือจับตดเออเออหนุกพอเพิ่นกับจุ่เมื่อ

เปลี่ยนหัวหน้าเนาะวันนี้เนาะทั้งได้ทั้งลุงสวยได้ค่ะไม่มาเปล่าวันนี้เป็นไข่ลุงสวยก็เป็นไข่โอ้มีแต่คนเป็นไข่คือมาโฮมแต่เนาะแบบทั้งนกจอยก็ลดลงทางลุงสวยก็เป็นไข่ขาดคนงานไปหลายเลยนี่ชี้ได้ไห้เหมือนกันชี้ได้ชี้ได้บ่เครื่องเลยวันนี้บ่ như đèo à, chỉ có bẹp thế thôi đó, nó đó. Ừ. Mà, xa, chở, có không cá đó Thì bà thằng Hương Sàn nó chọi nó có 10 điểm có lẽo lên Phòng Thế bẹp lên, thì nó rồi vay thì Nó, rồi đời, đời. Mùa mình cứ dọc này, này nó thân vô du Nó Thì vào ngậu này nó nói năng. ปกติน้องเจ้ยมันสีออกเก่งเนาะไปพี่น้องเนาะบางทีก็คือว่ามีแต่สีเริ่มก่อแบบแต่ก็เทคาดเนาะพี่น้องเนาะงานใหม่ได้ไพี่น้องสบายดีเด้อ่สบายดีโดยโดยโดยมาให้เวียนเห็นงานนพ่อบ้างหน่อยโดยโอ้สื่อว่าจังได้ดิสุดอ่ะโอ้เคยโอ้เคยมาเห็นงานนพ่อันธ์หนึ่งแล้วบอก โอ้จากพ่อด้ซื้อคุณคุ้นสำหรัคือเคยเบิ่งในคลิปอยู่คุ้เคยเห็นมาเคยเห็นมาพ่ออยู่แล้วเขาแล้วน้าแล้วก็บมาลุยเปนกรพ่อเลยเนาะมาแล้วก็ลุยเวียกลุยงานเลยงเรื่องเลยตัวก็อีกเครื่องก้อนเทคลานอีกทางนี้นะเดินมาเจออยู่นู่นนี่อยู่ช่วยชีวิเทคลานเบิดเลยไปกันต่อ เทคานมุ่จ่อยนี่กะนี่ถือว่าเทได้แล้วแม่นบอนองจาถือว่าเทคานไปเลยเนาะทางเือนซานน้องจ่อยไปดิก็เล่าแล้วเนาะมีแต่เทคานบาป๊อดมือเดียวมือสองเทคานไวขนาดนี่วันนีเพื่อหัวหน้าจ่อยเศร้ามาพอดีตื่นเลยเพื่อนตัวเองก็ขึ้นแล้ววันีเพื่อหัวหน้าจ่อยออกมาเบิ่ง วันนี้ยัดจุพุ้นเละยัดจุอยู่ทางคือเพราะว่าทางน้องเจอยเพป็นเกษสิได้พักพื้นกันสองสามมือกันเนาะเป่น้องเนาะเพื่อว่าสิได้มาเริ่มวิวเวเห็นงานเพราะว่าทางเพื่อนก็ถือลดลงคือว่าอะไรเนาะติดกระเท่งแห้งน่อยนึงเจ็บเนาะเป่น้องเนาะมีแต่ว่าทใหญ่เพื่อนพักพื้ชทำที่เพื่อนชิวบางทีส่วนเกษสิออกมาน้องเจอยเพราะว่าคือพ่ไแม่พี่น้องเอฟซีเห็นอะไรเนาะน้องเจอยเป็นคนขยัน เนาะพี่น้องเนาะอยู่ซื่อๆบเป้งอยากเห็ดเวียากเห็ดหันเห็ดหนีอยู่เนาะพี่น้องเนาะทางเจิดพันตัวทางเท้ากับพื้นส้มทางเจิดพันทั้งหลายเนาะเจิดเป็นหนึ่ง่าเป็นลูกกระรมทางแชนทั้งหละทางด้วนกับมีทางหนองดาวเนาะทางด้วนหนองไม้มีท่านหนองดาวแล้วก็ต้นุูแดงเฮพี่น้องค์อย่างต่างั้งสีมีอยู่สีนุ่มเนาะเ้พี่น้องเนาะน้องจ้าแล้วกัน โอเคเบาดำลุงจันไพี่น้องอะไรบ้างสิทำฟอเพิ่นกับเมื่อดึงข้างในก้อยอีกแล้วไพี่น้องเพราะว่ามีหมอหมอขึ้นเมืองอะไรเนาะมาเป่ามาแบ็ดปลามาเป่ามาจอดหรือว่ามาเป่าซวยเลือดเบ็ดย่านเลือดก็เลือดก้อนเนาะพี่น้องเนาะแบ็ดมาซวยเลือดให้มันจั๊กฉวยจังได้แล้วเนาะทางเ้ากับเบ็ดบุกหาใจไปได้มีแต่ว่า hay ôi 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 là đẹp biết không này có nhắc thương như mày nhắc cái này cái tiếng dốt nữa <laughs> <laughs> ừ, đấy, con gà đấy, <laughs> oh, bỏ mai thằng đây này, cứ bỏ nhìn, há cái hình này, oh, cứ đồn là chuẩn lên, ăn ตัดใม่ก็ได้ดิลุงตัวนี้ดหมโอ้ตอนนี้ติัดง่ายแท้ไหโดยโอ้หักขนาดตัตัดใม่ตัดเล็กได้เบิดใช้ใช้ใบใช้ใบตัดใหม่ก็ได้โอ้วขโอ้ักแล้วสวัสดีเงียูยมีจักสตนน้อยกัน มันก็คือสิบบกักคือตัวนี้ตัวนั้นมันแบบมัน่ค่อยแห้งนาะพี่น้องเนาะจวดบอะไรอ๋เอาจนหัวหน้าจ้อยตื่นไปเด้อเพื่นออกมาเฮือนวันแล้วเลยเอาแล้วเลย่เออแล้วเลยพอดีหัวหน้าจ้อยตบละวันให้เลย อย่านีตีันงามพดามพอดพอนาจ่อยมายื้อได้ไปนี่าสิ่จ้องเลยอดดึกแต่เศร้ากแล้วเยาแปลกแล้วเนาะอยากแต่เศร้าเลยเอาแต่เจ็เป็นมงก็แล้วเอาทั้งได้มาขามด้เอามาแต่เศร้าเลยขามบี โอ้น้องเทอะมาบ้าเรากระคืนเลยโอ้ตินกระคืนแล้วเนาะอยากกระคืนบ้าก็ขึ้นแต่กระมันเราว้างก็ได้ขึ้นชงใหม่กระคืนนะอย่าไปโดดลงได้เออจะน้อยจะย่างใครึ้นน้องจ้อยได้ค่ะพอดีแล้วบาทนี่สิมาเผาทั้งนี้อีกพีชิไข่ตึบลงอีกเห็นบ่าลงถวยเผาน้องจ้อยละคืนนี่ ประกาศนอนตากหนาวเด้ซำไปนอนเลยซำนั่งบัดคืนจุภัยอยู่ตลอดแม่นกานเผาน้องจ้อยบัดคืนทักดองวีเพิ่นกบวยยอมเข่าได้มืัอคืนนี่หนาวบนโมเดิร์กมาแล้วบ้านีหนาวนอนเดบ่ผ้ากับเมผ่าพื้นเดียวเอาออกมาหนาวเพิ่นเ่าบ้านนี่บึงทางบาดาปโต้ชื่นอะไร โอ้ถือว่าสุดยอดเนาะเจ้ามาเลยจับก็เป็นเลยเคยก่อนโอ้เค e. ยเห็ดแล้วเนาะเคยคือคือว่าเคยเห็ดมาหลายลังแหละตามเบิ้งนสีมือนี่ถือว่าโอ้สุดยอดถือว่าโบเร่งเพียกเลยก็ได้โอ้ต์หลุดโบไซเพียกอีกมีเพียกกับโบไซเลยเออต์ขาดไัวหน้าจ่อยตีเจ้าเด้อ วันนี้แล้วคนอาจจยออกมาตื่นแล้วเอ้าชนข่อยคือเป็นจัาชีมาเฮ้ยคนอาจจจ้อยชิร่เจ้าใครชวนจะโดดน้องน้ำอีกเนี่ยป้าตาลักตาจนซึมเลยไม่นอนเมื่อคืนเก็ใครก้าเผาน้องจ้อยชสมบอคิดอะไร อ๋อรากระเพาน้อกจ้าไอ้วันคืนได้คืนนี่ว่ากันนั่งนั่งกันหลายคนอยู่บจนบุได้อยู่ในนอนกะว่าได้ที่นอนพันดอกจ้อยเจ็บเจ็บบอกแม่นเจ็บได้เมื่อคืนนี่เพราะว่าตอนเช้านี้แล้วมาใครเนยนี่แหละแล้วบ่ได้แล้วว่าเจ็บหรือว่าลำทางลำอย่างเล้าเบ็ดโกรดอึ้นเลยเห็ดขึ้ปุ่มหมูปุ่มมีเยอะนี่เปิดมูทามแทบเป็นบ่ได้ปากได้

เอาขึ้นมนันอีสักยานะตอนนั้นยังเป็นยังหมอยังมันทะเลออกมา,าหมอออกมาแล้ว <c oughs> ิ่นสักยาหายบ่เราถามเขาอะจกักเพิ่นบมอสักดอกวเขาตัวขืนเดีย๋ยวขืนเห็นวันที่หมอสักหักเข็มยาเลยยาได้ยาได้หมอสักได้หมอสักได้อยากโดดเตียงวันดิวันตอนนั้นเราให้ให้แล้วเขาาเอออันนี้เวดคนเขาไปเบิ่งหลายคนได้ม <c oughs> เมื่อคืนขืนบอกล้าให้เขาว่าจะหายแล้วากหายเขาได้เหาสักยาซื้อกกะชีหายบ่ บ่หมู่หมู่ทางบ่าจ่าก็ถือว่าลายคนขึ้นแล้วลงถ่ายเข่าไว้เบิร์ตหนอกบ่อเขื่อนไปทีแรกน่ะที่โดนรถตามการก็ได้เห็นเหมือนคนจุ่มกันอยู่แรกเหมือนว่าหมู่เดียวกันโอ้โเข่าไปวัดเห็นทั้งนอนเจอนอนอยู่คิดว่าเป็นเหม็ดลับเลยเนาะ แล้วก็ปุ Anyways, okay. Okay. ๊บปูนั้นมันก็ว่าก้ำเปนรต่านักกระได้่อันว่าแหละทำนั่ให้เป็นรถโบ้ปูนมืนอีนหัวหน้าจ่อยโมยุเลยจิบพี่น้องนะกาจารย์ทำมันจ่อยระเทวาไว้ พอควเนาะพี่น้องเนาะโดยโสําหรับคลิปนี้เฮาก็มาอัปเดตทางกันสั้ของนกจ้อยให้พพี่น้อง FC ทุกๆคนแหละเนาะได้เบิ่งได้ชมือกันเนาะโดยตว่าบ่ซงก็สิยตลเนาะเ้นงานต่อแล้วเนาะเพราะว่ามื้อนี้คนงานมันกตัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเวียดก็สิหลายแน่เนาะนึงเนาะเฮาก็ญาติเวลามาอัคลิปให้พพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนํากันนี่แหละ แื่อนไรก็ตัวอย่างหางพม่พี่น้องเอฟซีในเบิรงนในส้มในเห็นไปติดตามผลงานของทางทีมงานเอาต่างทุกคนในเมล็อกว่าเป็นยังไงเป็นยังไงหอดขั้นตอนได้แล้วเนาะจะเลย่มมาอัปเดตในพี่น้องในเบิรงนในส้มมันกันเป็นยังไงเปยังไงก็อยากให้พแม่พี่น้องเอฟซีในทู่มันกันเนาะโอ้โหเลยแต่บุ้ยังไงเนาะพี่น้องเนาะในคกทีนี้เอาส่วนตัวพี่กอล์ฟตัวลาพี่ละน้องไปก่อนเนาะแต่ฮาวอพิชพลาดประการใดกัน กราบขอโทษขอไปน้ำมันแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนนะเนาะมาแบบที่นี่มาสุนกัแบพบี่คอเก้ากันมาสบายดีสบายดี